นี่ก็ทีมงานศิษย์ไผ่สีทองครับ ปูฝ้ายขุนหาญครับแดง น้ำเงินก็ วังหินนะครับมาดูครับ ขุนหาญกับวังหินใครจะเข้าเส้นชัยคู่นี้ สามหมื่นสองครับ อ้าวห้ายกอยู่แล้วครับ มวยรางวัลตั้งสามหมื่นกว่าครับ มาดู มวยเชิงสูงทั้งคู่นะครับ ไอคิวสมองมวยไม่ต้องห่วงนะครับคู่นี้ โอ้โหแต่ละดง
แดงนี่ขุนหาญนะครับน้ำเงินนี่วังหิน โอ้โห คู่นี้คู่นี้ โอ้โห สามหมื่นสองสามหมื่นสอง
โอ้เป็นมวยทั้งคู่ครับ สมองมวยนี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยครับคู่นี้
นักมวยที่จะเบิกค่าตัวไปที่หน้าประตูเลยนะครับ หน้าประตูเลยครับ ถ้าช้าเดี๋ยวโปรโมเตอร์ จะมาเล่นมวยก่อนนะครับเพราะว่ารอรอค่ายมวย ต้องการอยากจะดูมวยนะครับเหลืออีกหลายคู่เลยครับ
เอารีบไปรับค่าตัวครับนักมวยที่ชกเสร็จแล้วครับ เป็นโอกาสของท่านแล้วรีบไปครับเพราะว่าสิบเจ็ดไม่มีครับไปสิบแปดเด็ดดวงกับภาคภูมิ สิบเก้าเพชรแสนคมกับคิมหัน ยี่สิบเชิดมงคลกับมาลัยเงิน อ่ะจำหมายเลขของท่านไว้ท่านอยู่หมายเลขที่เท่าไหร่ชกตามนี้นะครับ มวยหญิงครับแม่ยอดอัจฉริยะ ตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยครับ อาวุธนี่ทันกันเหลือเกิน อัดเข้ามุม อาจารย์ชัยวิวัฒน์แยกสับต่อ แล้วควบเข้าไปแข้งขวา งัดเข้ามุม ต่อยถีบโอ้โห ลูกศิษย์อาจารย์สมควร
โอ้ต้องยกเครดิตให้ป้าฝนนะต้องยกเครดิตให้ป้าฝนครับคู่นี้ครับ โอ้ถูกใจทีแรกครับจริงอ้าวนี่ครับ เพชรฉายวันนี้จะฉายหรือเปล่าต้องดูครับ แดงในโฉมงามครับนี่จากวังจากขุนหาญครับโอ้เจาะเจาะเจาะ โอ้โหเอาสามหมื่นสามหมื่นกับสองพันครับ นี่ยกสองครับ เจาะยางเสียบ ตัวไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ขอโทษขอโทษนี่ครับถ้าก้มถึงมือนี่ห้ามซ้ำเลยครับ โอ้ โอ้ โฉมงามโฉมงามพยายามบวกศอกเอาศอกคืน เอา สามหมื่นกับสองพันครับ แต่แข้งกลางนะครับเพชรฉายแข้งกลาง โอ้ทะลุทะลวงเลยเหลือเกินครับนี่ครับทีมงานเสียพุทธ ทีมงานท่านกำนันสุริยะสังเทาวน อันสอง
โอ้โห ประเภทยักษ์คิ้วเต็ม อ้าวเช็คเรตติ้งเรียบร้อยมาดูต่อครับ ยกสาม อีหนูจอมฝีมือ กับอีหนู แข้งทองอ้าว แข้งขวา อาจารย์สมควร โอ้โหทีมงานศิษย์ไผ่สีทองยังอาหารหนักทีบ ทีบ ทีบโอ้ทีบเพลินครับ ทีบเพลินครับเสียจังหวะ
ตรวจเป๋ที่ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับตรวจเป๋ตรวจเป๋ที่ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ เอาละครับบนเวทีแดงโฉมงามน้ำเงินเพชรฉายครับ โอ้ยดูครับ ใช้ใช้ลูกเจาะกับเพชรฉาย โอ้ย
โอ้โหทีบทีบ ทีบไพเราะไม่สำคัญ ทีบไพเราะไม่สำคัญ
อ้าว
โอ้โห เอา โอ้ เอา เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วเอาเอาจบไม่จบจบไม่จบยัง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 สู้อยู่ โอ้
ใจมันได้ใจมันได้
โอ้ โห
โอ้จระเข้ฟาดหาง
เอา เอา
อย่าเคาะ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  อย่าเคาะ อย่าเคาะ อย่าเคาะ
แม่ เอา โอ้ โอ้แกไม่ชอบเลย